ค่ำคืนเหงาๆ เพราะว่าเราหาเขาไม่เจอ ต้องยอมรับเลยครับว่าทีมงานวางแผนการรักษาพลายกาหลงล้มเหลวครับ ไม่เจอไร้เงาพลายกาหลงเลยจริง
สองตัว
ๆ การปฏิบัติภารกิจในการดูแลเพื่อรักษาช้างป่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับ ถ้าเขาอยู่ในบ้านของเขา เรานี้แหละครับที่จะพยายามเอื้อมมือเข้าไปช่วยเขา เขาจะเชี่ยวชาญกว่าเราครับ สองคืนกับการเฝ้าติดตามและเดินตามหาเบื้องหลังการเดินข้ามเขาเป็นลูกๆ ทีมบินโดรนบินกันทั้งคืน ทีมเฝ้าระวังภาคพื้นดินถูกแบ่งเป็นชุดๆ มีการประสานงานกันอยู่ตลอดเวลา แต่ทุกทีมบนดินและอากาศไม่เจอเงาของพลายกาหลงเลยครับ
มืดตึ๊บ ใจเอ๋
สิ่งที่เจอคือช้างตัวอื่นๆที่หากินกระจายอยู่ในหลายๆจุด
เห็นแต่ตูด
ทุกคนค่อนข้างเหนื่อยครับ หัวหน้าชุดจำเป็นต้องหยุดแผนปฏิบัติการช่วยเหลือครับ และถ้าเจอพลายกาหลงก็จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งออกมาเถอะนะพลายกาหลง ทุกคนเนี่ยอยากช่วยนะ เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล ขอบคุณครับ